เปิดนี้ขอสวยๆนะจ๊ะหมวยฮะ โอ้โหป๊อก9เรียบร้อยเด้โอ้โหเสมอนะครับเพื่อนๆครับ9กับ9นะครับเสมอเฉยนะครับเปิดนี้ฮะโอเค
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อบักหำ
สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มีทุนมา 8,300 นะครับผมอยู่กันที่ค่ายเซ็กซี่นะครับหรือ SE นั่นเองเนาะนะครับผมเดี๋ยวเข้าที่ห้องก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาดูกันว่าจะทำกำไรกันได้หรือเปล่าฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะเตรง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 เหมือนว่างเนาะเย็ดเป็ด <laughs> โอเคนะครับผมเมื่อวานนี้มีทุนมา 2,800 นะครับขาดทุนไปเมื่อวานนะโดนแดกไปเรียบเลยนะครับโอ้โหนะเล่นมาตั้งนานนะครับเพิ่งมีเมื่อวานนี่แหละที่ทำกำไรไม่ได้เนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันแล้วกันนะครับสำหรับเปิดแรกสำหรับเปิดนี้นะครับผมดูแล้วน่าจะไปที่ สีแดงนะผมว่าสีแดงน่าจะมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเปิดแรกของเรานะฮะดันต่อเลยนะครับผมที่สีแดงฮะไปนะครับขอให้เฮงขอให้บวกกันแล้วกันนะครับสำหรับเปิดนี้นะครับผมมานะครับอย่าให้พี่เสียของนะน้องนะนะครับผมจัดไปนะครับผมมานะฮะ ขอสวยๆขอสวยๆดีนะครับ ขอสวยๆนะหมวยจ้ะ ขอสวยๆนะหมวยจ้ะ มาโอ้โหหน้าห้า3เอาเด เอาเดนะครับผมเรา7แต้มนะครับสำหรับเปิดนี้บวกไปนะครับถือว่าสวยงามพอควรเลยนะครับเปิดแรกของเรานะฮะมาได้ดีเลยนะครับผม7แต้มนะ สวยนะครับผมเปิดต่อไปนะครับวิเคราะห์กันคร่าวๆน่าจะไปต่อที่ปิงปองนะครับเพราะฉะนั้นเปิดนี้ฮะ ดันต่อที่สีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับป่ะ โอเค นะครับเพื่อนคนไหนอยากเข้ากลุ่มนั้นเล่นนะครับอย่าลืมนะครับคลิกลิงก์ที่ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับอยากเข้าก็เข้ามาได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเดี๋ยวผมเป็นคนพาเข้ากลุ่มเองนะฮะดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอน1,000,000%นะครับผมมาจัดไปนะครับผมเปิดนี้ขอสวยๆนะจ๊ะหมวยฮะ โอ้โหป๊อก9เรียบร้อยเด้โอ้โหเสมอนะครับเพื่อนๆครับ9กับ9นะครับเสมอเฉยนะครับเปิดนี้ฮะโอเค นะครับไม่ได้ไม่เสียนะสำหรับเปิดนี้นะครับเสมอไป เปิดต่อไปนะครับยังอยู่ที่สีน้ำเงินต่อนะ <coughs> ผมว่าเขาไพ่มันยังไม่น่าจะเปลี่ยนนะไปครับที่สีน้ำเงินแล้วกันนะ สุเพน ยอ เป็นบ้าเป็นบอไปแล้วนะครับผมอ้าว ขอสวยๆดิ ขอสวยๆดิ โอเค โอ้โหอะไรวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเสมออีกแล้ว บ้าบอเสมอป๊อก9 2ตาแล้วเพื่อนๆครับ บ้าบอจริงๆเลยเชียว เสมอป๊อก9 2ตาแล้วนะโอ้โห มันจะแข็งแท้นะครับ เอาไปต่อครับผมอยู่ที่สีน้ำเงินต่อนะฮะโอ้โหแบบนี้น่ากลัวว่ะถ้าเสมอป๊อก9ติดเนี่ยถือว่าน่ากลัวแล้วนะ ถ้าป๊อก9ยังไม่ได้กินเนี่ยถือว่าห้องนี้น่ากลัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวลองเล่นกันดูมานะครับเปิดนี้ขอสวยๆแล้วกันอย่าเสมออีกนะ อย่าเสมออีกนะสำหรับเปิดนี้นะครับ มา หน้า7โอ้โหแต้มเดียวโอ้โหมัน7แต้ม8มาดิโอ้โหไม่เข้านะครับเรียบร้อยฮะ โดน เปิดนี้ผมโดนนะครับผม โอเคนะครับสีแดงก็ไม่น่าไหลลงมาที่3นะผมว่านะครับมันน่าจะอยู่ที่2ตัดนี่แหละเพราะฉะนั้นครับตานี้นะผมจะไปต่อที่ สีน้ำเงินเลยกันแล้วกันนะครับผมจัดไปนะครับผมมา ขอให้บวกขอให้เฮงขอให้รวยเติม S เข้าไปด้วยนะครับผม นี่แหละนะฮะใครบอกให้ตั้งใจเรียนนะครับ เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาเปิดนี้ขอสวยๆ นะครับเร็วๆวันนี้จะทำกำไรได้ไหมเนาะกู หน้าแปดมา โอ้โหอะไรวะมันแต้มเดียวเอาเดของกงเดเรียบร้อยครับผมเปิดนี้3แต้มก็ได้กินนะฮะสวยงามเลยนะครับแก้วแก้วแก้วนะครับผมแจ่มแมวแหลมแก้มแก้มเลยนะครับเปิดนี้สวยงามนะครับบวกมาแล้วนะเปิดต่อไปนะครับผมเล่นต่อที่สีน้ำเงินกันแล้วกันนะหรือว่ามันจะมาที่2ตัด2เขาไพ่เหมือนเดิมนะครับลองดูแล้วกันนะจัดไปนะครับสำหรับเปิดต่อไปของเราครับดันต่อที่สีน้ำเงินเลยแล้วกันนะครับ นะฮะ <laughs> มาขอแจ่มแจ่ม ขอแจมแจม ขอแจมแจมนะลูกนะสำหรับเปิดนี้นะฮะ มาดูว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับเปิดนี้นะฮะบวกกันมาก่อนเลยแล้วกันมา สวยๆสวยๆไปสวยๆไป หน้า2มาโอเค7แต้มดีโอ้โหเอาเรียบร้อยครับผมเปิดนี้บวกมาอีกแล้วนะสวยงามครับผม สวยงามเลยนะครับผมโคตรแจ่มเลยนะครับ โคตรแจ่มพระราม7นะฮะสวยงามครับ7แต้มดอกนี้ฮะ เปิดต่อไปนะครับผมไม่น่าไหลลงมานะดันต่อที่ สีแดงแล้วกันไปนะครับเปิดนี้ดันที่สีแดงแล้วกันนะฮะ น้ำเงินไม่น่าไหลหรอก ไป นะครับขอกำไรหน่อยดิเฮ้ย ขอกำไรหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยไอ้มันใครบะบวนเตเนี่ย โอ้จรอยกันเลยทมๆนะมาครับเปิดนี้ขอสวยๆเด้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เราโอ้โห อะไรครับเนี่ย ได้กินบ่โอ้เสมอนะครับ มันอยู่ไกลนะผมมองไม่เห็นนะครับ เสมอไปนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ เปิดต่อไปเลยก็ขอสีแดงต่อกันแล้วกันนะไปนะครับ ไปที่สีแดงต่อฮะสำหรับเปิดนี้ฮะ ดันต่อไปเลยนะครับผมนะขอสวยๆแล้วกันเด้อ นะส่งจอยกันเลยจ้ะมานะครับผม เปิดมาขอสวยๆเลยจ้ะ มาดิ มวยปรีใบบวนปรับมาเลย โอ้โหโอ้โหมัน7แต้มเรา6แต้มครับโดนไปดีเปิดนี้ฮะ เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห เปิดต่อไปนะขอใส่ต่อแล้วกันนะครับผมสำหรับเปิด นี้นะครับถ้าบวกก็จะพอนะครับผมว่า มันน่าจะไหลแล้วแหละนะครับผมผมไหลตามก็แล้วกันนะครับผมที่สีน้ำเงินฮะ ขออนุญาตไหลตามไปเลย โอเคนะครับผม ถ้าเปิดนี้บวก พอ
Okay.
จบเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมหรือไม่บวกก็จะพอเช่นกันนะครับพอใจที่กำไรแค่นี้แล้วแหละนะครับผมดีกว่าขาดทุนนะครับดีกว่าขาดทุนนะ มานะครับผมมา โอ้โห โอ้โห อะไรครับนี่ อาราปอกก้าครับผมโอ้โหมันอยู่ไกลนะผมมองไม่เห็นนะครับผมนะบายจะเอินเฮยสรอยตองคอมทอมทมเด้อนะครับผมเรียบร้อยครับเปิดนี้สวยงามมากเลยนะครับเปิดมาแล้วที่เรียบร้อยนะครับบวก4นะครับรออะไรนะฮะเพื่อนคนไหนอยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะครับคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะเข้าฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับผมสำหรับใครอยากดูคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมคอมเมนต์หาผมได้เลยนะฮะอยากดูทุนเท่าไหร่นะครับผมเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมมาทำให้ดูในวันหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ